นี่มีแต่หน่อใหญ่ๆอันนี้มันหน่อมะไยร่วมบ้ายตักไปดูรูจมิสวนว่ามาหานมอบอ๋อย่างน่าใจก็ บ่มีถงไซเมื่อนีน้นะวันนี้ไม่ได้มาหาหนองไ่ายมามหากกตุ๊กตาอู๋หน้าดับตัวขนาดนองดับตัวตุว๊กตาอู เดียม่อาโวยมาตัดม่ตัดติดได้หได้แล้วมั้เขยนาอ๋อไอตัน่นเราเอาตุ่แม่โอเคนี่ตัวนหลอดตุ่ยตุ่นี่ทุกคนได้แต่หน่อยใหญ่ มันไม่มีถุงใส่อะดิท่าเดินไปตีเราไปพูดตัอ่ะไปไปเนาะหรอเดี๋ยว่าเราต้องมีถุงไปเดี๋ยวเราไปที่นี้กัน อะไรใ,ใส่เลยตุ้งชิบะชิบะนี่ตัวใหญ่ของหนูเดี๋ยวเรามีที่ใส่ละเราจะใส่ไว้ที่หมวก ก็จะไปปปอด้วยกันอะไรไปอุยอ้ยรุย่งสีสอ,เอมเยอะรับน่าเจ๋อร้องด่าเจ๋ดร้่ มีหมดวะหืมก็ขมุ่ยเอาย์จะพยายามหาให้ได้เยอะที่สุดเลย mà nó thuốc một, một cạch chân lười โอ้แต่ยต้อนวันจะออตโตะจะบูชาไปซัวสาว

这个的，对。嗯，对嘛<吧>？咦、嗯，嗯膊嘛，捏住了。 แล้วก็เราจะไปปอกน่องไห้กันไปเราจะปอกน่องกัมมาปอกน่องน,น้ำกันวเ้ี๋ยวนอ้องจังไป มาหมาหูหัานนี่นุ้งกระหลาย้วข้าแต่หมูขาสัดช่วยดันช่วยให้นะจริงบ้านก็ดนันช่วยสาธามุขขายห่ต้วยแค่ทุกครห้งเราทำแจก

ta biết chưa cái... à trước nó lâu nãy đó em đào thửa cái thì phát thì này thì hồ đó là là họ cũng cái mà mà chúng thủng gì chứ ấy người tôi là nó hơn à cái lăm mùng hồi ta cái tôi xuống chơi anh da anh gì Định định này, ừ. để dùng để chúng thì mà mà. Này, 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 cũng phó bé về cái chuyện kia được có một cái thanh à cái thanh đó thì bé dùng gì đó trong trời à chúng mọt để cho bà khoi luôn những búa để thay liền rồi cho bà khoi hết lo thì ó linh tiện hơn tiện nhà dòng mình để không xe kia chúng mọt chúng trái non trong gù đây đang khô này trong gù đang khô không lo không mua một lon không mua một cái không mua phải đây đồ mỏ Moro lòng ừ. là lấy cắp lợi mùi da. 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 Mùi

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

มาไลาย่เานโ้ตอนนี้ก็ใหญ่ หนูชีวงอย่าจนช่วยต้องลอปลอกเป็ก็จดีวะลงปึ้งลองะทุกคนหนูรู้วิธีปอกใหม่แล้วอันนี้มาดูใกล้ๆเนี่ยแบบนี้แล้วก็หันแบบนี้เอาเอา เพิ่งรู้เองโอ๊ได้พอแกงกินอยู่คือวันนี้ไม่ได้มาหาหน่อไหมไงไม่ได้เอาอะไรมาใส่หน่อไม้เลยเดี๋ยวแป๊บ,บนึ่งหนูจะพาไปดูนานะนาที่ตอนนั้นดำทุกคนดูหนูค่ะงามงาม มอเนย์มอ,มอ,มมยอยชิเนาะน้องเบล์มเบลเบลย้อนน่ะหรอเด้อไก่สิ่นน้ำเกี่ยวเข้าละไผ่บ่างละมันสวยเกี่ยวเด้อ ได้แล้วนี่ทุกคนได้พอแกงอยู่ไปเราจะกลับบ้านกันนี่ก็คือจะเป็นข้าวเจ้านี่นาอันนี้จะเป็นนาเลยทุกคนดูสวยไหม ไปเดี๋ยวเราจะเอาหน่อกลับบ้านไปต้มกันไปเลย ไปเชลโลนี่จะไปจังช่วยได้ไหมเฮาโอ้โซนหนึ่งนี่ทุกคนตอนนี้เฮาก็คือสิไปซื้อเค้กแล้วก็สิไปซื้อช็อตซื้อเด้กระตุ้นตัวหนึ่งอยู่อะไรที่กระตุ้นแล้วก็ไปอย้ายเอาไหมจี๊บมาโอ้ยได้ใช่ไหมช็อตที่เท่ากตอนนี้ก็คือออกจากบ้านไปนะมาไปเดินไปจี ให้บักน้อยไปเลือดคิดเดี๋ยวไทยทั้งเห็เบึงดูแวทั้งตัวคือโอต Yeah. <laughs> you. mặt ta ba ngậm mẹ ngậm mẹ bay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  ngậm mẹ hay lấy, mẹ hay lấy mẹ bay ngậm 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 bay ngậm แต่น้องกูรออยู่อ่ะคิกเคก็คือให้ถงให้เนะน้องรุเทอรู้นฉันนอหรอรุ่อ๋ออันนี้ก่อนไม่เห็นตอนนี้ก็คือมาซื้อคิก ตอนนี้ก็คือมาซื้อเค้กนะไว้ไปสปายเอ้ยคือมีคนจะมีก็อได้เค้กเยะเค้กหนาๆที่เบยเอาไปเี๋ยวๆดิเชื่อยกูอีกกูจน่าเชื่อั้ 我恐怖、嗯，我脑子有点坏劲。